ไปขอความช่วยเหลือ จากผู้ที่มีความพิเศษนี่แหละเงินก้อนสุดท้าย ชีวิตก็ยังไม่ได้ดีขึ้น
คนเห็นผีเขาทักว่าเป็นเจ้าที่ สุดท้ายก็ต้องจบที่การตั้งศาล
หนูให้เลยร่องเนี่ยไม่ปลอดภัย
เหมือนไม่มีเสียงคนฮืออย่างเงี้ยครับ
มันเหมือนเป็นต้นไม้ใช่ไหมพี่แล้วอยู่ข้างหลังต้นไม้เนี่ย
กับพอขึ้นมาข้างบนกับรู้สึกเหมือนเป็นบ้านไม้เก่าๆอ่ะ พอจะได้คำตอบปุ๊บ ปิดม่านว่ะยืนพูดปุ๊บ
อะไรที่ทำให้คิดว่า เขาหลอกลวง
เพราะเขาบอกว่าถ้าตั้งแล้วมัน ทันตาครับมันจะดีทันตาเห็น
แล้วมันทันตาไหม
ไม่ทันตาครับเงินหายไปหมดเลยครับ
เงินในบัญชีหาย
เงินหายหมดเลย
ทันตาเลย
ทันตาเลยอันนี้คือศาลที่ตั้งไปเมื่อตอนช่วง
เมษา
เมษาอ่ะคุณเห็นอะไรกันบ้าง
อะไรไม่รู้อ่ะ
คุณกำลังจะบอกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในนี้
มันเป็นเหมือนเมือก